วนไก่สิคอดแม่มันเจ็บปวดท้องเจ็ดมือแต่หวนหุน พอเมื่อมันออกผลแม่เลยขาดใจตาย เกิดเป็นสายบ่คือเขาพอได้เอาไปเลี้ยง ผู้ใดผู้ไกลเคียงบ่หันตองจับบายอุ้มกอดหอดบ่กล้าเข้าใกล้ไผพ่อกะไม้เมิน นะ แม่นไผไผก็ได้เอิ้นว่ามนุษย์อัปปี เป็นกาลีอัปปลักษณ์บากกำน้ำตอง พอมันปองปุ่นเลี้ยง ข้าวเดียวก็ตายจากโยมเอ้ยหากแม่นปู่ย่าเฒ่าเอามาเลี้ยงกันต่อไป อยู่ต่อมาปู่ย่าได้ไว้สีสังขารตายายเลยสงสารได้รับเอาไปเลี้ยง เพียงว่าพ่อเขาได้ตายายกะมุดมอดหอดพ่อลุงและแม่ป้าผู้มาเลี้ยงข้าต่อมา ทางเอาอาหมูนั้นคือญาติสายโลหิตเขาก็เสียชีวิตนั่นจางมันไปเกี่ยง ผู้ใดเอา ไปเลี้ยงก็เพียงการตายเจ็บบักโตแสบผ่านพี่น้องสูญเศร้านาเผาพัน เออนับตั้งแต่เมื่อนั้นมันก็เราจรจัดไปอาศัยอยู่น้ำวัดหมู่พระสงฆ์ก็ทรงบุญท่านพระคุณก็เลยให้มันหนีไปบ่เลี้ยงตอน ก่อนแต่ความเดือดร้อนพระสงฆ์ฮ้อนบ่ถือกัน โยมเอ้ยมันก็เลยโดนดันออกเที่ยวหาขอ ลอไปตามคามีคำใส่ก็นอนหัน ขอเอาขันเอาผ้าเงินตาเบี้ยบาทขอเทื่อนั้นขอเทื่อนี้ ก็มีขึ้นละมากลาย ไว้กะกายเป็นเท่าสังขารเล่าก็เลยอ่อนหลังกะคอดแอวกะโค้ง สูงลากว่าแต่หลัง เงินกะยัดใส่บังลอยกะสาบอาภัยทางพายไปพายมาเกิดอย่างหาบอนเก็บเมียน เพื่อนบอดีสาด้วยถึงข้าวสวยจนสีแยงแยงไปฝากเสียวไว้หักษาให้ดาเบิงดู ด เสี่ยวกะเลยบ่ฮู้สาเหตุหายนะนับแต่มันหนีป่าดอกห่างไกลไล่ลวง ของทั้งปวงมองเศร้าสูญเสียปีปนเคยมั่งมีเกิดทุกข์จนเคยมั่งมีเกิดทุกข์จนเลยเอาเงินหมู่นั้นดอกผันใส่สายเกียน นะ จนว่าหมดตลอดสิ้นห้อยกระสาบเงินพามมันมาถามเอาคืนโดดเมื่อยมึนยืนเสือ โอ้ยคากละเด้อข้าวนี่บ่มีหยังสิแทนค่ามอบลูกสาวให้แก่เท่าแล้วความเว้าโดดบ่มี คักกะใจละบาดนี้คนแก่ได้เมียสาวฝ่าวคืนฝ่าวพาขึ้นขี้หากะตูบตองมองมัวขวาเอาแค่นางหน่อยเมียแพงบ่ได้แต่ง ยังใส่ความตูบน้อยวันเคยยาง แม่นางน้อย อ้าวจังว่าแก้วกำก่อนนางนาฏอมิตตาคิดเห็นเห็นคุณบิดาจังคอยมาบ่กินได้นางก็โศกีหาย เดือนใจเดี โอ้ยบ่เคยขาดวาสนาผู้ขานสั่งมาต่อยในตำดิน คิดอยากกินแกงฮอนอ่อนซ้อนที่ได้กินแจวคิดอยากกินลาบก้อยพันมาพอนแจวกะปู เสียดายดิ ยอดสวน ผู้เคยหักเสน่หา โอ้ยสินสัตตาบ่สมหวังจึงได้พังทลายมัง บุญบุเพคงสร้างดอมพามผู้เฒ่าแก่ อิงกับคุณพ่อแม่ปฏิเสธบ่ได้จึงจำหมาย ได้อยู่ ดอมนานนานเท่าพามเอ้ อมิตตาพำพร้อมทำหน้าที่ภรรยาบ่อิดมาละอาใจว่าผู้ใดสิหัวลอ พามก็พอใจด้วยเสน่หาหักหัวสำว่าพ่อกับลูกน้อยแนวเสียต้อยบ่ให้มี สุขแต่ในโลกนี้ว่าแม่นอยู่น้ำพามไผกะถามสมแซวซื่นกะใจหัวยาม จนว่าพามสาวบ้านด่าเมียตนข้าแค้นอยากให้เป็นเฮ็ดให้ได้คือนางไทยอมิตตานะ หญิงสาวบ้านพร้อมหน้าพวกถือกลาโกลาหนว่าผัวตนบ่เคยตีคันบ่มีนางบ้า พากันลุ่มไปขาอมิตตาหิมทา เรื่องนานาเสียดเย้ย อีหยังถอยมินตั้งแดนฮะ เรื่องนานาเสียเจยอีหญิงถอยนี่ตั้งแดนโคตรเสื้อมึงอยากแค้นจึงได้แลนมานำเขาเอากาเอาพี่พายผู้แก่กายบ่อายบ่ บ่ มีบ่หนุ่มแน่นผู้เป็นแฟนสู่เก่าสร้างมาเอาผู้เฒ่าได้ทุ่มท่าดาประจาน อามิตตาแลนหอดบ้านให้จมสิลมจา พามอุกตาเป็นนางผู้เราทูมานาย้อย เป็นอีหยังแพงซอย เป็นอีหยังแพงซอยควันตาจังให้โจมแล่นไปอุ้มไปโจมเสร็จน้ำตาเจ้ายังให้ผู้ใดต้องมันต้อยตี นะ เออว่าสู่มือนั้นเจ้าก็ยังอยู่ดีดีมัดมือนี้เป็นหยังจึงเฮ็ดหน้าเข่งมามังยังมังยังไผเฮ็ดสั่งละอีแก้วกูดื้ออีนางกูดื้อ หรือว่าอีแก้วกูนี่ไปจกกวนไม้สอดแมงงอดตอดมือละอีแก้วกูดื้ออีนางกูดื้อหรือว่าอีแก้วกูนี่ไปจกโกนไม่บากขันข้าคบมืออีแก้วกูเด้ออีนางกูเด้อหรือว่าอีแก้วกูนี่ไปจกโกนไม่แต่ กับแก้คบมืออีแก้วกูเด้ออีนางกูเด้อนะ หรือว่าอีแก้วกูนี่ไปจกโกนไม่ดูแมงผู้ยอดได้ใส่มืออีแก้วกูเด้ออีนางกูเด้ อนะหรือว่าอีแก้วกูเนี่ยสิมาโทมานั่งให้คานิ่งถึงสู่เก่านางเอ้ย หรือว่าเจ้าได้ผัวผู้โกง สิมาแย่งหรือเขาว่าเจ้าได้ผัวผู้โกสิมาแย่งญาติเอา อามิตาตางก็จึงเว้าจะตอมผวนสันลา ว่าจะไข ออกสู่ผัวคนเฒ่า ว่าอันขี้เข็บนั่นก็บ่ได้ตอดแม่งงอดนั่นก็บ่ได้กัดกูได้บ่ได้ปักกูนาเขาด่ากูนาเขาตีกูนา นั่น คือว่าอีหนึ่งนั่นมันมาจับแขนกูหยอกและซับมากอกกูอีนั่นก็หายอีหนึ่งนั่นผมแดงๆจอนจอดแลบดินออกใส่กูอีนั่นก็หายอีหนึ่งนั่นตำออดปอดดากขอดขอดมันกองก้นใส่กูอีนั่นแห้งหายอีหนึ่งนั่นนมยานยานมันตีพระตาพันล้านเอากำปั้นฟาดหลังกูดังอัก อักโอ้ยจนกูสมัครน้ำลายนั่นก็แห้งหาย ว่าพามเอ้ยกูยังอายเรือหล่น จึงเฮหุนกับตาวต่อแต่นี้เขาได้น้ำสีเศร้ายุงบ่หาน ขันมีท่าสาใส่ตั้งตีนใส่สวงกูเสียงอยู่อย่างดอกเทียมข้างดอกทางสอง ขันบ่มีกูสิคืนเมื่อห้องเฮือนซ่านบ้านพ่อแม่กูแล้วจังแม่นกูยากแท้มันอกแน่นนะอังมาโนอังมาโน เออตาพามก็จึงลุกโยโอว่าแม่ตาหวานตั้งแต่ไปขอทานสู่กินจับจวนบาน ขอท่าสาไฟสิให้พญาจะไปไล่ต่างโอ้ยทุกสิ่งอย่างพี่สิสู่ให้นางนองอยู่สบายอยู่สบาย อันว่าเขาได้น้ำพี่สิเต้าตักเองสิห้องเพลงให้ฟังเสียงกล่อมนอนอยู่ในมุงเด้อ เด้อขันเจ้ากลับเมื่อบ้านพี่พามสินำไผ พี่พามสิอยู่นำไผใจพี่พามสิขาดเป็นท่อนหน้าคำแพงเอ่ย เอออมิตตาวายังยุงเมียไผเมียใส่ผัวเป็นกำกอ อมิตตาวายังยุงเมียใส่ผัวเป็นกำกอ ถ้าหากเจ้าขี้ข้านสิคืนบ้านเจ้าก่อนง่าย อีตาพามจึงได้ย้ายเข้าสิเข้าป่าวงโกดเพื่อสิขอสองสีที่อยู่ดงพงดาว หันใจยาวหันใจสั่นคันบ่ไปยันเมียจากออกปากเอิ้นสั่งน้องให้เน่าห้องใส่ก่อน.